สวัสดีนี่ฮาวสวัสดีนี่ฮาวจินเจ้าสวัสดีมิงกันว่ามือเด้อเอาทุกคนหน่อยลอง test ดูนะ test ดูนะว่ามันจะได้ไหมนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระธรรมกายปทุมธานีนะคะไม่รู้ว่าเน็ตมีหรือเปล่านะคะตอนนี้ลอง test สัญญาณดูก่อนเนาะเราจุดประทีปกันเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเดินทางกลับเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีคลื่นหรือเปล่านะคะลองทดสอบดูเฉยๆนะเผื่อมันมีคลื่นนะคะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเก็บงานนะคะสัญญาณมีไหมคะทุกคนคะหน่อยอยู่ที่คอยี่สิบห้านะคะรู้สึกว่าเมื่อกี้สัญญาณไม่มีก็เลยแบบว่ารู้สึกเซ็งนิดนึงนะคะกับการสื่อสารจำกำลังดูค่ะตอนนี้มีคลื่นไหมคะทุกคนป๊าป๊าลองเข้าดูสิ ว่าเข้าได้ไหมถ้ามีก็จะเดินกลับไปเพื่อที่จะไปขึ้นรถฝั่งนู้นนะคะ โทรหาต้นบุญหน่อยนะ เดี๋ยวตอนนี้ ทั้งเน็ตเข้าได้อยู่ใช่ไหมเน็ตก็พังนะคะ กระตุกไหมคะ สัญญาณกระตุกไหมเอ่ย ถ้าสัญญาณกระตุกพิมพ์ พิมพ์ศูนย์มาหน่อยค่ะถ้าไม่ถ้าไม่กระตุกพิมพ์หนึ่งค่ะ โอ้ยตอนนี้ทดสอบดูเฉยๆนะคะสวัสดีค่ะคุณสุเทพ สาธุครับคุณสุเทพบอกว่าสัญญาณดีครับ สัญญาณเต็มครับอุ้ยขอบพระคุณค่ะคุณเดือนละอองสีได้ใช่ไหมเอาคุณอุปถัมภ์คือศูนย์ คุณนารีนาถมีแล้วค่ะสาธุมีแล้วใช่ไหมคะไม่กระตุกโอเคถ้าไม่กระตุกพี่จะเดินต่อนะเมื่อกี้พี่กำลังจะออกไปกินส้มตำแล้วนะเออแต่ตอนนี้พี่จะเป็นไลฟ์โอเคครับได้ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังอ่าเราเรียบร้อยแล้วนะคะพิธีจ้ะจ้ะ พิธีของเรานะคะก็คือจุดมาฆประทีปเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นทะเลแห่ง แสงไฟนะคะที่ส่องสว่างกลางใจพวกเราเป็นแสนดวงเลยนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินกลับไปด้วยกันขอบพระคุณคุณสุเทพมากๆเลยค่ะสำหรับอ่า feedback นะคะตอนนี้สัญญาณดีเนาะ ดีค่ะโอ้ยเมื่อกี้เสียดายคุณไม่เจอกันเลยค่ะแม่แพรวกลับแล้วเหรอคะแม่แพรวทำไมกลับไวจัง ตอนนี้เมื่อกี้หน่อยจะเดินทางกลับแล้วนะคะแต่ว่าพอแบบสัญลองสัญญาณดูก่อนเพราะว่าหน่อยไม่อยากเสียเสียดายภาพเนาะดีๆแบบนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นนะคะบรรยากาศเราเนี่ยคือตอนนี้กำลังจะเก็บเวทีนะคะเวทีที่เจ้าภาพขึ้นไปจุดโคมมาฆประทีปซึ่งหน่อยก็อยู่ที่โคมบีอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะตอนนี้ก็หลายท่านกำลังทยอยเดินทางกลับนะคะแต่พวกเราก็ยังคงสวดนะคะธรรมจักรเพื่อจะฉลองชัยชิตตังเมนะคะ โคมมาฆประทีปเป็นแสนดวงถูกจุดขึ้นที่กลางใจของพวกเราแล้วนะคะเจอคนพี่ยายรัฐาด้วยค่ะว้ายแม่แพรวเก็บโคมล้างทางเส้นทางเวียนโอยสาธุค่ะตอนนี้นะคะหน่อยลองทดสอบสัญญาณปรากฏว่ามันได้เนาะแสดงว่าคนเริ่มทยอยกลับแล้วหน่อยก็เลยเดินกลับมาจากคอยยี่สิบห้านะหน่อยก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะไป ดูอ่าการเก็บงานของเจ้าหน้าที่นะคะ ให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศตอนนี้ อยากให้ทุกท่านดื่มด่ำไปกับแสงเทียนเนาะเหมือนหน่อยเดินอยู่ท่ามกลางแบบ โอ้โห ความสว่างในความมืดนะคะ แล้วก็มีแสงไฟ connecting กันนะคะ connected กันนะคะ เพื่อเป็น node นะคะ แต่ละ node ก็มีความสว่างในตัวเอง ก็เหมือนอย่างพวกเราทุกคนนะคะ ที่ได้เดินทางมาร่วมกันวันนี้เอาใจที่ดวงดวงใหญ่ ๆ ของเราแล้วกันดวงน้อยๆนะคะ ที่แต่ละดวงก็เต็มไปด้วยความรักปรารถนาดี ต่อตัวเองและก็เพื่อนมนุษย์เนาะได้เดินทางมาเชื่อมบุญกันนะคะ ทั้งต่างประเทศก็เดินมาจะเดินทางมาเยอะมากเลยนะ วันนี้ทั้งเม็กซิกันนะคะ โคลัมเบียอ่าแคลิฟอร์เนียนะคะ ที่หน่อยได้สัมภาษณ์เนาะแล้วก็ชาวฮ่องกงนะคะ มาเลอินโดนีเซีย อินเดียนะคะ เวียดนาม กัมพูชาเมียนมาโอ้โห วันนี้มากันเยอะจริง ๆ ค่ะทุกคน นี่คือเดี๋ยวหน่อยขออนุญาตพาทุกท่านขึ้นไปบนเนี่ยเนี่ยหน่อยเมื่อกี้หน่อยอยู่ตรงนี้นะคะ ใช่ไหมฮะเออหน่อยอยู่คิวหกนี่แหละนะคะ หน่อยอยู่ตรง stage นี้นะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ ถ้าหน่อยขึ้นมาอยู่บนเวทีนะคะ ตอนนี้สมมุติ